สวัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิวเรื่องจางซันฟงปี สองพันยี่สิบสอง จางซันฟงถ้าเป็นสำเนียงแต้จิ๋วก็จะเป็นเตียซำฮงนะ สามารถหาดูได้ที่แอปพลิเคชัน ไอฉีอี้ มีซับไทยด้วยนะ มันก็จะเป็นเรื่องราวของจางซันฟงในช่วงวัยหนุ่ม ซึ่งก็จะใช้ชื่อว่าจางจินเป่า ส่วนใหญ่แล้วหนังจางซันฟงก็จะเป็นช่วงนี้แทบทั้งนั้นแหละ จะเป็นในวัยหนุ่มนะ ซึ่งก็จะยังใช้ชื่อจางจินเป่าอยู่ แล้วก็มาจะไปจบเอาตอนที่เปลี่ยนชื่อเป็นจางซันฟง แต่ในเนื้อเรื่องเหมือนว่าจะไม่ได้พูดถึงประวัติอะไรของเขาเลยนะ เหมือนว่าแค่แต่งเรื่องขึ้นมาใหม่เรื่องนึง แล้วก็เอาชื่อของจางซันฟงกับไอ้วิชาหยินหยางหรือไทเก๊กอะไรของเขาเนี่ยเอาไปใช้แค่นั้นเอง สไตล์ของเรื่องเนี่ยก็จะมีความเป็นแฟนตาซีอยู่บ้าง อย่างที่จะเห็นแหละว่ามันก็จะมีพวกหนอนไหมตัวยักษ์ตัวเบ้อเริ่มเลย แต่ผมว่าโทนหนังทั้งหมดของเรื่องเนี่ยมันจะไม่ได้แฟนตาซีขนาดนั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีที่ใช้ฉากสถานที่ต่างๆ เสื้อผ้า หรือว่าการต่อสู้ มันจะออกแนวดิบเถื่อนอะไรแบบนี้ซะมากกว่า โทนสีมันจะแบบหม่นๆหน่อยนะ ออกสีเทาสีน้ำตาลดูมืดๆ อย่างที่บอกไปแหละว่ามันไม่ใช่แนวแฟนตาซีที่แบบสีสันสดใสฉูดฉาดอะไรแบบนั้น ในส่วนของฉากต่อสู้ ตอนเปิดเรื่องมาเนี่ยจะเป็นฉากสงคราม เออผมชอบช่วงนี้นะ ผมว่ามันมีความ create ในบางส่วน แล้วก็มีความสมจริงในเรื่องของฉาก location บ้านเมือง หรือกองทัพอะไรพวกนี้ผมว่าเออมันออกมาดูดี คือ production เขาดีอ่ะ น่าจะลงทุนไม่น้อยเลย ส่วนในการต่อสู้แบบชาวยุทธ ก็จะไม่ถึงกับว่าแฟนตาซีนะ มันจะมีโอเวอร์บ้างเกินจริงบ้าง ก็ตามสไตล์หนังแนวนี้แหละ แต่ว่ามันจะไม่ได้แบบปล่อยแสงออกมาหรือว่าปล่อยมังกรยิงเลเซอร์อะไรแบบนั้น ส่วนใหญ่ถ้าจะเป็นการปล่อยพลังก็จะเป็นพลังไร้สภาพ ก็คือแบบอาจจะใช้ใบไม้ให้มันลอยขึ้น เพื่อจะให้เราเห็นพลังอะไรแบบนี้ ในแง่ของแนวทางเนี่ยผมจะชอบแนวนี้นะ อันนี้ส่วนตัวนะ คือถ้ามันเป็นแบบเตะต่อยธรรมดาเนี่ย ถ้าคิวบูไม่ดีจริงๆ มันอาจจะดูน่าเบื่อไป แต่ถ้ามันเป็นการปล่อยแสงยิงกันเนี่ย มันก็จะดูแบบการ์ตูนเกินไป ผมว่าประมาณเนี้ยมันกำลังพอดีสำหรับผมนะ แต่นี่พูดถึงในแง่ของแนวทางว่าผมชอบแนวนี้ แต่ถ้าถามว่าเรื่องเนี้ยฉากบู๊ดีไหมสำหรับผมแล้วก็เฉยๆ ส่วนการดำเนินเรื่องก็ตามสไตล์หนังแนวนี้เลย ก็จะมีช่วงเกริ่นนำก่อนนะ ทำความรู้จักตัวละคร แล้วก็มีการต่อสู้ มีตัวร้ายมา มีเหตุต้องสู้กัน มีการแก้แค้นล้างแค้น สุดท้ายแล้วพระเอกก็ต้องไปหาทางฝึกวิชาให้สำเร็จ เพื่อที่จะไปต่อสู้กับตัวร้ายอะไรแบบนี้ ก็จะเหมือนเหมือนกันแบบนี้ทุกเรื่องอะแหละ ใครที่ชอบแนวนี้ก็น่าจะชอบ ส่วนใครไม่ชอบก็อาจจะเบื่อ เรื่องมันค่อนข้างจะเป็นเส้นตรงอะนะ ดูง่าย แล้วก็ไม่ได้หักมุมอะไร หรือถ้าจะมีก็เป็นแบบหักมุมแบบที่คาดเดากันได้อยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้รู้สึกว้าวอะไรนะ ส่วนดาราเนี่ยผมไปดูประวัติมาเนี่ยทั้งพระเอกนางเอกก็มีผลงานมาเยอะแล้วนะ ทั้งหนังทั้งละครเนี่ยก็เป็น สิบยี่สิบ เรื่อง ดังนั้นใครที่ดูหนังจีนบ่อยๆก็อาจจะคุ้นหน้ามาจากเรื่องนั้นเรื่องนี้บ้าง ส่วนสาวๆเนี่ยเอาจริงๆแล้วไม่ค่อยจะมีนะทั้งเรื่องเนี่ยน่าจะมีผู้หญิงแค่สามคนเองมั้ง แล้วสองคนเนี่ยเป็นตัวประกอบ ส่วนอีกคนก็คือนางเอก จุดที่ผมชอบที่สุดในเรื่องเนี่ยน่าจะเป็นงาน production พวกฉาก พวก location พวกเสื้อผ้า อุปกรณ์ของใช้หรือว่าอาวุธต่างๆ เออผมว่าดี ส่วนงาน ซี จี ก็ดีนะ ถึงแม้อาจจะมีบางฉากที่ดูลอยๆ ดูตัดแปะอยู่บ้าง แต่ว่าหลายฉากเนี่ยทำได้ดี อย่างไอตัวหนอนไหมยักษ์ตัวนี้ผมก็ว่าดูดีนะ มันดูดีดูสมจริงกว่าไอ้งูยักษ์ในเรื่องอั้งจีกงหรือว่ามังกรหยกที่ผมเคยรีวิวมาตั้งเยอะ ดังนั้นส่วนนี้ผมค่อนข้างชอบ สำหรับผมความเห็นส่วนตัวนะ ก็ดูได้พอเพลินๆ ฉาก location ดี เอฟเฟกต์กำลังดี แต่ว่าดูจบแล้วก็ผ่านไปนะ ไม่ได้รู้สึกอะไรพิเศษ ใครสนใจก็ไปดูได้ที่แอปพลิเคชัน iQIYI ผมลงลิงก์ไว้ให้ใน description แล้วก็เดี๋ยวจะลงไว้ในคอมเมนต์ปักหมุดด้วย สำหรับคลิปนี้เอามาฝากเท่านี้ไปแล้ว สวัสดีครับ